หอยเชอรี่นะคะ เชอรี่สีทอง เราได้หอยเชอรี่มาแล้ว เราจะทำการเอาลงในอ่างเลี้ยงนะคะ น้องเขายังอยู่นะคะ ไม่ไปไหนเลย สวยงาม หลังจากที่เรานำน้องออกจากกล่องนะคะ กล่องพัสดุ เราก็นำมาล้างนะคะ เพื่อให้ตัวน้องสะอาดก่อน แล้วก็เอามาล้างน้ำเนี่ย เราก็แช่น้ำก่อนว่าน้องจะมีตัวตายไหม เพราะว่าถ้าหอยตายเขาก็จะลอยน้ำขึ้นมา อันนี้ไม่มีรอยสักตัวนะคะ นี่เราก็จะนำน้องลงอ่างเลย นี่นะคะ อ่างเลี้ยงปลาของเรา โอ้ย วางแรงไปน้องจะ เลี้ยงหอยในอ่างเลี้ยงปลานะคะ วางเขาเบาๆก่อน เปลือกเขาแตก เชอรี่สีทองค่ะ มีเพื่อนนะ เราก็จะมาดูว่า น้องจะกินอาหารดีไหม ประมาณ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 เกือบ 20 ตัวนะคะ ทอง เรามาขุดทอง จะปลาน้อยก็ได้ที่หลบซ่อนดีด้วย เหลือปลาหางนกยูงอยู่สองตัว นอกนั้นตายหมดแล้ว เราก็จะเลี้ยงด้วยกันกับหอยเชอรี่นะคะ เป็นเพื่อนกัน